อีกสองคนที่ผมอยากจะขอบคุณ คืออยากจะขอบคุณ ป๋า นะครับกับแม่ นะครับที่ให้โอกาสให้โอวาทอบรมผม สั่งสอนตั้งแต่เด็กให้มีความอดทน ให้รู้จักทำมาหากิน ขอบคุณที่ให้โอกาสให้เงินก้อนแรกในการลงทุนธุรกิจและเชื่อมั่นว่าผมและเพื่อนๆสามารถจะทำธุรกิจให้เติบโตแข็งแรงได้จนถึงวันนี้ หวังว่าวันนี้ จะเป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่จะทำให้ป๋าและแม่ภูมิใจและมีความสุขที่สุดวัน
I close my eyes, I close my mind, blink myself, the dirty glass. This life I know is full of sight, blinking back the sun. I close my eyes, I close my mind. Don't leave me, just tell me.
สุดท้าย ที่อยากจะขอบคุณนะครับคืออยากจะขอบคุณ พวกเราพนักงาน COM7 ขอบคุณหุ้นส่วน ขอบคุณผู้บริหารขอบคุณพนักงานณที่นี้ และที่อยู่ที่ออฟฟิศรวมถึงพนักงานอีกเกือบ 2,000 คนที่อยู่สาขา ผมในฐานะตัวแทนของบริษัท COM7 เราจะสัญญาครับว่าเราจะบริหารธุรกิจ ด้วยความโปร่งใส ตามหลักธรรมาภิบาลที่ดี เราจะต้องบริหาร บริษัท ให้เติบโตแบบยั่งยืนและตลอดไปขอบคุณครับ
ก่อเกิดพลังแรงใจ ด้วยความมั่นคงยั่งยืน We are the one 'cause we are COM7 ก้าวไปด้วยความยั่งยืนรวมกันเป็นหนึ่งดว ใจ พลังของเราชนะวันคืนที่เราฝันใฝ่ จะไปสู่จุดหมายแค่เรามารวมหัวใจให้ความเป็นหนึ่ง We are the one We are COM7 พวกเราไปจุดหมายพร้อมกันเพื่อความมั่นคงยั่งยืน ก่อเกิดพลังแรงใจด้วยความมั่นคงยั่งยืน We are the one 'cause we are COM7 เข้าไปด้วยความยั่งยืนรวมกันเป็นหนึ่งดวงใจพลังของเราชนะวันคืนที่เราฝันใฝ่ จะไปสู่จุดหมายแค่เรามารวมหัวใจไขว่คว้าความเป็นหนึ่ง คงไม่เกินหัวใจ เราจะไปไขว่คว้า We are COM7.